ฉากเล่าเรื่อง คำสาปปลาอานนท์ เมื่อชายหนุ่มอานนท์ได้กลับมาบ้านของเขา บ้านที่ติดกับลำน้ำสายใหญ่แห่งหนึ่ง หลังจากที่เขาไปทำงานในเมืองหลายปี แต่รู้สึกว่าการมาบ้านครั้งนี้ บ้านของเขา เงียบผิดปกติ ตาและยายดูซึมเศร้า ไม่ร่าเริง ไม่เหมือนแต่ก่อน อานนท์เริ่มสังเกตได้ว่าในทุกๆค่ำคืน จะมีเสียงคล้ายๆปลาตัวใหญ่ๆ กระโจนหนักๆ ดังมาจากลำน้ำ ด้านหลังบ้าน พร้อมความฝันแปลกๆ ที่อานนท์เริ่มฝันถึงปลายักษ์ในสายน้ำแห่งนี้ มาวันหนึ่ง อานนท์ได้ถามสิ่งที่เขาสงสัยกับตาและยาย เกี่ยวกับเสียงแปลกๆ และความฝันประหลาดของเขา แต่เหมือนกับว่าคำตอบที่อานนท์ได้รับนั้น คล้ายกับว่าตาและยายจะตอบแบบหลบเลี่ยงคำตอบ ระยะหลังๆ อานนท์เขาแอบเห็นยายของเขา โยนบางสิ่งบางอย่าง ลงไปลำน้ำ คล้ายกับว่าเป็นของบูชา แล้วได้ยินยายพูดกับลำน้ำว่า ข้าขอเวลา อีกไม่นาน วันเวลาผ่านไปไม่นานนัก อานนท์ก็ได้พบกับชายชราคนหนึ่งในตลาด ชายชราคนนี้ได้เล่าเรื่องในอดีต เรื่องในอดีตที่เล่านั้นเกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งนี้ที่เคยต้องคำสาปจากปลาอานนท์ ปลาที่ถูกมนุษย์ฆ่าทิ้ง โดยไม่รู้ว่าคือเทพารักษ์ แล้วมีตาและยายของเขาเคยสาบานไว้ว่าเพื่อปกป้องหมู่บ้าน ปกป้องอันตรายของคนแถบนี้ ก็จะต้อง มีการเซ่นไหว้ ปลายักษ์นั่นในทุกๆปี และเมื่อถึงเวลาสุดท้าย ลูกหลานของตาและยายจะต้องสืบทอดหน้าที่นี้ เมื่อได้ยินเรื่องเล่าที่เล่าขานจากชายชราคนนั้นทำให้อานนท์คิดที่จะเผชิญความจริงเพราะเหมือนว่าตาและยายของเขา กำลังจะสิ้นอายุไข ถ้าหากเป็นอย่างนั้น หน้าที่เซ่นไหว้ทางพิธีกรรมก็จะตกมาที่เขา อานนท์ไม่อยากยอมรับเขาต้องการท้าทายโชคชะตาแล้วในคืนหนึ่งเขาได้ออกไป เพื่อเผชิญหน้ากับปลาอานนท์กลางลำน้ำ โดยหวังว่าอยากหยุดตำนานที่เล่าขานนี้ไว้เพียงเท่านั้น และแล้วไม่นานนักปลาอานนท์ได้โผล่ขึ้นมาจากน้ำได้เผยความจริงไว้ว่าเขาไม่ต้องการชีวิตมนุษย์เลยแต่ต้องการความสำนึกผิดและการขอขมาที่จะปลดปล่อยตัวเขา จากคำสาปอานนท์ได้ฟังเช่นนั้นได้ตระหนักนึกถึงความหลงผิดของมนุษย์ในอดีตนั่นทำให้อานนท์ได้ทำการขอขมาต่อปลาตัวนั้นอย่างจริงใจ และแล้วตำนานเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพราะว่าปลาอานนท์ได้หลุดพ้นถูกปลดปล่อยจากบ่วงคำสาปพร้อมกับมีแสงสีทองที่พวยพุ่งจากสายน้ำ เรื่องเล่าตำนานของปลาอานนท์นี้สอนให้รู้ว่า มนุษย์เรานั้นไม่ได้อยู่เหนือธรรมชาติความโลภและการไม่เคารพต่อวิถีดั้งเดิมนั้นเพื่อเบียดเบียนและฆ่าชีวิตผู้อื่นเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ทั้งปวงแท้ที่จริงแล้วการใช้ชีวิตบนความถูกต้องนั้นที่ไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนสิ่งรอบข้างคือการหลุดพ้นต่อบ่วงกรรม เลี่ยงต่อการทำบาปได้ดีที่สุด
ฉากเล่าเรื่อง